ยาฮูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี้เรากลับมาอยู่ในเกม Total War Three Kingdom ในซีรีส์โจโฉนะครับ ในปี สองร้อย นั่นเองที่ศักราช สองร้อย นะ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับก๊กโจโฉนั่นเองในปี สองร้อย นั่นเองนะครับ โดยในวันนี้เราก็จะได้ทำการเล่นโจโฉนะครับ
For China!
ต่อสู้นะฮะในยุคของศึกกัวต๋อนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับว่าศึกกัวต๋อคืออะไรศึกที่อ้วนเสี้ยวกับโจโฉสู้กันเป็นศึกใหญ่ที่สุดอีกศึกหนึ่งเลยของสามก๊กนั่นเองนะครับเอาละวันนี้ผมจะต้อง <coughs> ผมจะมีอะไรที่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ผมจะให้โจโฉนั้นมีอายุได้อีกแค่สิบปีเท่านั้นนะครับว่าสิบปีเท่านั้นก็คือในปีสองร้อยสิบนะครับ โจโฉจะต้องสิ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าสิ้นเนี่ย คนที่ขึ้นมาแทนก็แน่นอนว่าผมจะไม่ได้ ผมจะไม่ใช้โจผี ไม่แน่นะ อาจจะเอาโจผีมาเป็นหรือเปล่า ผมจะเลือกหนึ่งในสามคนนี้นะครับ แน่นอนว่าหนึ่งในสามคนนี้ก็จะเป็นโจผีนะครับ โจสิทธิ์ แล้วก็โจเสงใช่ไหมอ่าสามคนนะครับ ทั้งสามคน ผมจะเลือกหนึ่งคนที่จะขึ้นมาเป็น อ่า รัชทายาทนั่นเองนะครับ ซึ่งเราว่าการเก็งกันเลือกคืออะไรนะครับ ก็สุ่มนั่นเอง <laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวผมเลือกเอานะครับ แล้วก็เอาที่ดูผมชอบชอบดีกว่า แล้วก็โอเคอันนี้เราก็เริ่มกันมาในปี สองร้อย นะฮะ ตัวละครเนี่ยก็จะเจอ โอเค เราก็จะเจอกับ อ่า กวนอูนะฮะ นี่ เจียงเจียงต่างๆ กงเต๋าอะต่างๆนะครับ เราจะทำการต่อสู้นะฮะ แน่นอนว่าเดี๋ยวเราต้องเริ่มแต่งตั้ง Prime Minister ก่อน Prime Minister ของเรานะครับ จะมีผลใน buff เพื่อช่วยให้เราสามารถยึดครองได้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็เป็น mod อีกแหละ เอาละแน่นอนว่าสิ่งที่ผมจะเอามาเป็น เอ่อ เอามาเป็นหนึ่งในไอ้นะคทายกก็คือมือขวานะ ผมว่าจะเอานี่ฮะ กุยแก่นะครับ กุยแก่นะฮะ กุยแก่จะเป็นหนึ่งใน Prime Minister นะฮะของเรานะครับ เอาละ แล้วก็จะมานี่ เราก็ต้องทำใช้ skill Faction Council นะครับ โดยจะมีเล่าเปียว อ่า เอาเล่าเปียวก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเรื่องของค่าเงินนะฮะ แล้วก็ให้นี่อ้วนถำนะครับ ให้กองกำลังกบฏเกิดขึ้นนะครับ กวนอูไม่เป็นไรอันนี้ แล้วก็พังเมืองเสี่ยวพ่าย นี่ โอเค อุ้ย อยู่ดีฝั่งนู้น
As they fight.
เอาละ เดี๋ยวก่อนนี้เราก็จะต้องเตรียมกองกำลังเพิ่มสักหน่อยนะครับ คนที่ไปกับแฮหัวอ้วนนะฮะ จะเอาเป็น นี่ละกันนะ
Ever upwards.
อ่าจำไม่ได้ละ <laughs> ชื่อไม่ได้กับชัยยานนะครับนี่
Poised to strike.
โอเคแล้วก็กับโจโฉงั้นหรือโจโฉผมว่าไม่น่าต้อง เอาใครเพิ่มนะอ่าฮะ โอเคไม่เป็นไรนะฮะส่วนคนต่อไปก็จะเป็นอ่าทางด้านของ อ่าโจหยินโจหยินก็จะต้องเตรียมกองทัพเพิ่มสักหน่อย นะ อ่ากองทัพเพิ่มครับเพื่อจะที่จะบุกนะครับไปตรงนั้นนะ แน่นอนว่าใช้เงินหูตูบเลยแต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นแฮหัวอ้วนเอ้ยแฮหัวตุ้นนะครับ
For China!
ที่เหลือตาข้างเดียวแล้ว ยึดแบบง่ายๆไป
Crush them!
ปึ๊บ เรียบร้อย
Justice cannot be denied.
ยึดได้แล้วครับ
In time, they will thank us for this.
โอเค เอาล่ะตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างโอเคอันนี้ก็ต้อง standby รอนะเออ
We are as one.
แล้วก็แน่นอนว่าอ่างักจิ้นงักจิ้นก็ต้องมีกองกำลัง โอ้โหงักจิ้นผมน่าจะเอา ฮันโหนะอ่า
Serve integrity.
ฮันโหนะครับเข้าไปช่วยนะฮะใช่ไหมฮันโหใช่ไหม <laughs> ก็ฮันโหก็เป็น พี่น้องน้องกับฮันห้วนใช่ไหมกับเตียงสาเนาะเคยอยู่ในการ ดูแลของ องแข็งใช่ไหมองของอ่าฮะในปีหนึ่งเก้าหนึ่งนะโอเค ไม่เท่าไหร่โอเคข้ามเธอกันเลยนะครับทุกคนเอาละลืมนะว่า
Lead by example.
เอาโจโฉมาตีกันนะตีกวนอูก่อนนะ
Attack!
ไอ้ กวนอู ยอมแพ้ซะเถอะ ฮึบ นี่ ในประวัติศาสตร์นะครับกวนอูเนี่ย
My ambition is coming to fruition.
จะ เนี่ย พ่ายศึกนี้แล้วก็โดนเตียวเลี้ยวนี่ไงเตียวเลี้ยวก็จะเข้ามาเหมือน อ่าประโลมเนาะบอกว่าให้มาอยู่ร่วมกับโจโฉเถอะแต่เดี๋ยวกวนอูเนี่ยก็มา ก็ด้วยความที่หนีทัพมาใช่ไหมครับ ก็
They are insignificant.
ให้ เขาเรียกว่าไงนะ
China's plight demands merciless action.
ให้ตัวเลือกนะครับกับอ่าทางของ กวนอูไอ้กวนอูโจโฉนะครับว่า อ่าต้องทำตามที่ที่บอกเนาะโดยการทำตามที่บอกเนี่ย มีสามข้อใช่ไหมครับสามข้อโดยข้อที่หนึ่งเนี่ย กวนอูก็บอกว่าเออคุณต้อง ไอ เขาเรียกว่าไงนะ เอ่อ คุณต้องดูแลนะครับเอ่อเรื่องของพี่สะใภ้นะครับให้อย่างดีเลย แล้วก็สองเนี่ยก็คือเรื่องของ ผมจำไม่ได้ว่ะสองคือ ไม่ทำงานให้โจโฉ อันนั้นคือไม่ทำงานโจโฉนะก็คือทำงานอ้างว่าทำงานให้นู่นให้นี่อะไรเงี้ย ทำงานในนามเพื่อช่วยตามหาเล่าปี่ส่วนที่สามถ้าเจอเล่าปี่เนี่ย ก็จะไปหาเล่าปี่เลย เอาละเราก็ได้ปลดล็อกตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนั่นก็คือกวนปิง นี่ กวนเป๋งมันสุ่มอะไรเนี่ย เอาไปซะ อ่าฮะ กวนเป๋งมันถูกสุ่มนะครับ ไม่เป็นไร
For China!
เอาละ ก็กลับเมือง ก่อน
Making my way.
นะโจโฉกลับเมืองนะ คราวนี้ เราก็จะเริ่มเดินทัพ มาทางนี้ละ
Towards unity!
ตีเว้ย อ่า ก็จะมีของ เตียวเลี้ยวใช่ไหม ไม่ใช่เตียวเลี้ยวดิ อันนี้มันถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ผมลืมชื่อละ <laughs> เออ อ่า อะไรนะ เตียวครับ อ่า เออ เตียวครับนะฮะ อ่า เขาฮิวเตียวครับ แล้วก็บุญทิวนะครับ อยู่ตรงนี้นะโอเค อ่า โอ้ ค่อนข้างยากเนี่ย เพราะมีอ้วนถามมาบุกด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแฮหัวอ้วนนะ แฮหัวอ้วนลงมา
March!
โอเค แฮหัวอ้วนจะทำการเตรียมนะ เราก็จะทำการค้าขายกับซุนเซ็กก่อนซุนเซ็ก
A satisfactory deal.
ไอ้นี่ใครนี้
Wounds are healed.
เอาด้วย จำชื่อไม่ ได้
We reach an understanding.
แล้วก็ อ่า ค้าขายกับตันเต๋ง
Your proposal is sound.
ก็ริสูใช่ไหม อ่า ไป
You have agreeable terms.
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะ โอ้ ยอมแพ้ไหม ไม่มีใครยอมฮะ เปิดวอลกันอย่างหนักหน่วง โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ก็จะแบ่งกองกำลังขึ้นไปทางเหนือ นี่เราจะให้กองกำลังเพิ่มเติมขึ้นไปทางเหนือนะครับ ในกองกำลังทางเหนือเนี่ยเราจะให้กวนอูนะ กวนอูไปเป็นเจ้าเมืองไป อ่าฮะ เราจะให้กวนอูเป็นเจ้าเมืองนะครับ กวนอูไปเป็นเจ้าเมืองก่อน ปั๊บเขาให้ อุ้ย โดยแน่นอนว่าคนที่จะมาร่วมด้วยนะครับ ก็จะมีกวนเป๋ง
Caution! Douse is the heart's desire.
สู้กับลูกสาวของลิโป้นะครับ ลิจีนะ อ่า ลิจี อ่า ลิจี
Attention!
สองคนนี้อยู่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว อ่า ต่อไปก็จะ เตียวเลี้ยวงั้นหรือ อ่า เตียวเลี้ยวก็ได้ นี่ ไง
Unify in one direction. Prepare my chambers.
อยู่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนี่ประกบตีนะฮะ แล้วก็ส่วน แฮหัวตุ้น อ่า ตีเซียงเซี่ยวนะฮะ
For the people!
ตี ป้าบเขาให้ มองอ่ะ ต้องขออภัยครับที่อ่านชื่อไม่ได้ก็อาจจะ จำ
The people's voice cannot be silenced.
ตกหล่นบ้างนะครับต้องขออภัยด้วย เอ้ย ซิงเซี่ยว มา เรารับคน เก่ง
They have suffered enough.
รับหมดอะ ตอนนี้
Embarking.
โอเคครับ โซนนี้เราก็จะต้านนี้หย่อน เป็นสามเหลี่ยม จะกินข้างบน แล้วก็ต้านข้างล่างนะ ความคิดผมอะ ต้านข้างล่างตีข้างบน ต้านข้างล่างตีข้างบน แล้วก็ ต้องเดี๋ยวผมรอเธอหน้า เดี๋ยวผมจะเอากองกำลังกองนึงไปบด บดเล่าปี่อ่ะ ผมว่าจะเออ บดเล่าปี่ยากอยู่นะ อาจจะบดเล่าปี่แหละ บดเล่าปี่ เนี่ย กินบดเล่าปี่แล้วก็ เจียงเจียงนะ เออฮะ โอเค มา ข้ามเธอกันเลย ละเมื่อกี้โดนเล่าปี่ขึ้นไปนวด เล่าปี่ขึ้นไปนวดนะครับ นี่ไง โอ้โอเค เล่าปี่ขึ้นไปนวด ไม่เป็นไรนะฮะ ผมบอกเลยว่า ต่อไปนี่ เข้าไปตีเลยทุก คนเราจะลุม
Law must rule.
ลุมประชาทัณฑ์
Marching!
โอ้โห
With heaven!
ไปเดี๋ยวครับ ยอมแพ้ไหม ไม่ยอมซะด้วย ไม่ยอมกันซะด้วย มีนี่อ๋อไป เขาฮิวสิ้น เรียบร้อย บ้องเท่ง
Authority has been restored.
เขาฮิวบ้องเท่งไปแล้ว อุ้ยเตียวครับ ปล่อยครับ บุญ ทิวปล่อย
Set them loose. They are no threat.
ผมปล่อยหมดอะ
It would be prudent to occupy this place.
โอเค โอ้ว้าว
I shall not waver.
เพียบ โอเค กันเพียบ แล้วก็เดี๋ยวโจโฉไป เราก็ต้องเพิ่มกำลังโจโฉหน่อย โจโฉเอาใครไปดีอะกวนอูเลย เฮ้อเอากวนอูไปตีเนี่ยพี่น้องตัวเองอะ <laughs> มันได้ไหมวะ เออ มัน มันจะ มันจะไม่ เขาเรียกนะ ไม่กลับใช่ปะเออผมไม่แน่ใจว่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่เคยลองเหมือนกัน เออ เดี๋ยวผมจะลองให้ได้ประวัติศาสตร์อะ เจอเงี้ยกลับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะลองให้กวนอูเนี่ย <laughs> ไปตีเล่าปี่ โอ้ย ไอ้น้องเวน <laughs> เล่าปี่บอกไอ้น้องเวนไม่ถูกใจสิ่งนี้ ไม่ถูกใจสิ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็เตรียมกำลังเพื่อจะมาตีข้างล่าง โอเค แล้วก็บวกให้ไอ้นี่สักหน่อย
Towards peace.
ให้ให้หัวตุ้นหน่อย ให้ตุ้นบอกโอ้ยเคว้งเหลือเกิน
I return.
เคว้งเหลือเกินเอาใครดีนะ
How fare the people?
อืม นี่เนี่ย เอาเพิ่งได้มา เอาไป
Thrust with conviction and strike true.
เพิ่งตีเมื่อกี้อ่ะ มา ญาติดีกันมันร่วมสู้เร็ว <laughs> โอเค อ่า นี้ก็น่าจะรอก่อนนะ อ่า
Have the people deserted this place?
เราจะรอก่อน กองกำลังเพิ่มหน่อย แล้วก็อันนี้กองกำลังเพิ่ม โอ้ ไม่พอปัจจัย ไม่เป็นไร จะไม่พอ อ่ะ นี่ก่อนละกัน หมด เกลี้ยง อันนี้คือ อุ้ย ห้าอันเลยเหรอ มึงเยอะไปปะวะ ห้าอันเลยสินะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะต้องลด upkeep โอ้โห upkeep เหรอ เอาดิ วนเซี่ยวดิ upkeep หน่อย upkeep หน่อยจ้า นี่ลดแม่ง แล้วก็ faction faction function เอารถ all faction ไปเลย ไม่มีใครชอบหรอกนะ คุณเซี่ยวซัง เอาไปเลย ฮ่าคิดมันโคตรโกงอ่ะ <laughs> โอเคครับ ข้ามเถอะกันเลย โอเค เรามาสร้าง Good Omen กัน
I will rid China of strife.
เราจะขึ้นไปตีเจิ้งเจียงก่อนไหม อ่า เดี๋ยวรออีก turn หนึ่งผมจะขึ้นไปตีเจิ้งแน่ๆเขามาหาเราเองสินะ
Towards victory!
โอเค ซุ่มๆไว้ ซุ่มๆไว้
Remain drawn to strike quickly.
แล้วคือไอเนี้ย ไอเนี้ย คือเฮียก็
Poised to strike.
ห้าวจัด ห้าวจริง
On the march!
เอ๊ะ อ่ะ ห้าวห้าวมา
To arms!
ห้าวห้าวอะ มาไม่มาห้าวอย่างวะ อืม ห้าวเหรอนี่ไงห้าวใช่ไหม ปั๊บไปก่อนนะ
Each victory brings stability to the realm.
คน ห้าว เพื่อหรือว่ามันล่อวะ ล่อมาปะเนี่ย
Release them.
ฮะล่อซื้อเหรอ ที่เหมือนล่อซื้อล่อซื้อจริงเนี่ย ด้วยล่อซื้อ
Be ready to spring.
<laughs> ล่อซื้อด้วยวะเอาแบบไม่เป็นไรครับ มันล่อซื้อมันล่อไปเราก็อยู่ของเรานี่แหละ โอเคแล้วก็
All as one.
อัพเวลนะซี่หลงกัน กับงัดอันนี้อะไรอะ ยัวจินจำไม่ได้แล้ววะ ลิเตียนเออลิเตียนใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ต้องขออภัยครับค่อนข้างไม่ดีเลยนะ ไม่เป็นไรเราก็มาเล่นกันต่ออันนี้ก็ลดไปละลดไปตั้งสี่สิบแปดคือเกลียดอะไรกันตั้งหนาก็ไม่รู้ นะพระเจ้าฮันเฮียนเต้ถ้าจะเกลียดอะไรผมเนี่ยโอเคครับไปกันต่อ
The enemy is bringing reinforcements to the fight.
ว่าแล้วมันล่อซื้อ
It may be wise to reconsider your
กลับไปเลย กลับไปเลยเอออยู่ในบ้านน่ะตีปะล่ะไม่ตีเรียบร้อยเอาละคดีพลิกผมบอกเลย
It is illogical to remain.
แล้วทำไมซุนเซ็กมาเดินอมอมอมแถวนี้เนี่ยคืออะไรเนี่ยฮะซุนเซ็ก เฮ้ยดูดีมันมาแล้วมาแล้วเออมันเล็งบ้านกูเนี่ยตอนนั้นอ่ะเออโอ้โห ควรถำเอ้า คือสู้บ้านไม่ได้หรือไง อืมสู้บ้านไม่ได้อ่าไปซะ
I am not without mercy.
อ้วนถำสวยสวยเนาะ <laughs> อ้วนถำมันเกินสวยเกินไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเค อ้วนถามประกาศอนาโตมีไอเราคุมต่อท่านเฮนเต้ครับผมก็อยู่กับท่านเนี่ยท่านจะมาแบบ สงอกสงแงกทำไมเฮ้ โอเค อ่าเรียบร้อยฉันบอกเลยว่าโดนแน่
My aim is precise. Push forward!
แม่นางเจิ้งเจียงเปียเข้าให้ เดินมาเดี่ยวๆก็โดนดิไป เรียบร้อย โดนงัดจิ้นเด
We won with integrity.
เว้ย
Now let us celebrate with abandon.
ไม่เอาไม่ เก่งไม่ชอบ อืมเจิ้งเจียง ได้ขวานเลยนะเอาเรียบร้อย
They serve no purpose for us.
ไม่ชอบโจรอ่ะโจโฉบอก อ่ะไม่ชอบโจรอ่ะเข้าใจ
Deflect with shield, cleave with sword.
ปะ ไม่ชอบเธอด้วยนี่เขาให้ ทีไปเลยล่วงซะเป็นไงบ้างเนี่ย อืมไม่ ถึงกับม่องไอคนนั้นนะม่องไปแล้วล่ะ
Righteousness won today. It would be unjust to punish them further.
โอเค ปล่อ <coughs> ยไปก่อนนะ โจโฉมาอ่าฮ่าท่านพร้อมแล้วสินะโจโฉ
On the march!
ท่านก็ได้เดินทาง มาแล้วท่านก็ต้องโอ้ขออนุญาตใส่
Use winter's sting to harden your heart against mercy.
<laughs> สายยก เอ อเอา อันนี้อันนี้อันนี้หลอมเลยจริงๆอันนี้อย่างหลอมอ่ะ อืมขออนุญาตตีนี่
Attack!
เอาหนีเฉ ยโจ้เอ้ยหนีไปไหนจ๊ะ
It will be folly. Remain sharp!
ทีนึงหนีอ่ะฮ่า
To arm!
หนีก็เรียบร้อยดี
No mercy!
อ้าว ไม่เรียบอ่ะ เว้ย เป็นนะ เรียบนี่นา อืม เรียบก็เอาดิ นี่ไง นี่ทั้งลูกทั้งพ่อเลย อ้วนเซี่ยวกับอ้วนทรง
All plans are coming to pass.
อุ้ย ไม่สิ้นกันด้วย ถ้าจับก็จะคนน่ะ ประหารแม่งไง ผมไม่หนี
Release them.
รอดกันเฉย ไป มาเถอะพวกนายอ่ะ วงแตกกันแล้วสิ
I am more myself than ever.
เออ โอ้โห สิ้น
Unification requires discipline.
ร้อย สิ้นอย่างนี้ หลอมๆ บอกเลยว่าชัยชนะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะ เออ ไม่ไกลเกินเอื้อม จริงๆ เออโอเค แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ปรับมาเป็น อันนี้หน่อย สองกอง ไม้อีกสอง หมดแล้ว สตัง นี่ เตรียมบุกนะครับ กูพาส แล้วก็ โอเค ทางนี้ได้อย่างนี้ ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ สบายนะครับ เดินกิน กินแดนนี้ อันนี้กินโกแกนตรงนี้ แล้วก็ต้านตรงนี้ ไอเนี้ยดูท่าแล้วตอนแรกก็จะห่วงนะไม่ห่วงละ เล่าปีเนี่ย บอกเลยว่าคุณน่ะ คือเป้าหมายต่อไปนะ เสี่ยวพ่ายเนี่ย ตีแม่งให้หมด โอเค เดี๋ยวเราจะได้เวลานะ
To duty!
แห่หัวอ้วนนะ ลุยกันเลยนะจ๊ะ
Unleash fury! To arms!
อุ้ย ยอมแพ้ดิ ไม่ยอมแล้วด้วย เอาละ เอาละ หนึ่งนะ
Show them heat!
ใส่ของกันเว้ย อะไรเนี่ย ของทองกันนี่นะถ้าทุกท่านไม่ใส่กันล่ะ อันนี้ มาแหละ
The people are flocking to this province.
มา เซ็กเทากันหรือไม่เป็นไร ปล่อยไปกัน อ่าฮะ เราก็ใส่ เข้าทู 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 โหดโหดเกิน อย่างนี้แหละ อันนี้ใครเนี่ย ใช้ยาง ใช้ยางเอา อันนี้ไปแล้วกันนะ ดาบเดียว หาสิ้นสอง อืม ประมาณนี้มั้ยเนี่ย โอเค
Let fury explode
ไป ไม่เหลือหรอก
and lay them low!
จะเหลือเชื่อดิ เอาละ ก็ในกองทัพนี้นะ มา เราจะให้ แฮหัวอ้วนซังนะฮะ ไปตีโอบจากด้านหลังนะ ผมว่าจะเอาม้าเนี่ยเซอร์ไพรส์มัน แล้วก็เดี๋ยวจะให้กองทัพตรงเราไม่มีธนูเนาะ เราก็จะตรงๆเลย เข้าซ้ายเข้าขวานะ โอเค เราจะน่าจะเตรียมอะไรรอไว้แล้วแหละ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวนี่มาอยู่กองนี้ แล้วก็ตรงนี้มาอยู่กองนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ โอ้ skill อะไรของของคุณเนี่ย เฮ้ย skill ทุบเหรอ ดีเลยอยู่ ดีอยู่ เอาละ เขาทู โอ้ย ไม่ดันวันทิววัตโทถัง คือไงเจอของเก่งเกินหรือยังไง ไม่เป็นไรครับไปได้เวลาไปป่วน นี่ มาป่วนเลย นี่ไปป่วนก่อนนะ เดินม้าป่วนก่อน แล้วก็
Our hidden men have been seen!
เอาไปตีตรงเลยไป
Ready!
เจิมก่อนว่ามีไอ้นี่ไหมเผื่อมีไฟ เพราะฉะนั้นพอมันมีวางไฟจะได้รู้ไง ใช่ไหม แม่งติดน้ำอีกอันนี้อะไรนี้ขอโทษทีลืมเอามาด้วย sorry เอาละขออนุญาตเช็คของหน่อยจ้า เอ้ย ไม่ ไม่มีปลอดภัยฮะอันนี้มีไหมไม่ ไม่มีแต่ แต่ อุ้ย skill น่ะนะขออนุญาตขออนุญาตเลยไหนลองสิ ขออนุญาต Feel the sun โอ้ยวงแตกเข้ามาเลยจ้าพี่น้อง ข้างหลังเข้ามายังโอเคเข้ามาถึงแล้วยึดยึดเสร็จอ่ายึดเสร็จตรงมานี่เลยครับไม่ต้องสนแรงนั้นตรงเข้าไป นี่เข้ามาถอยมาเลยไอ้รูไอ้เราอ่ะเข้าทูเข้ามาเลยอันนี้มาสแปนเร็ว แม่อันนี้อยากสู้ว่ะ
Your doom is inevitable!
มีฮิวมีฮิวอย่าไปวุ่นวุ่นกับมัน
In every corner of the land,
หัดฉลาดนะ
they beg you to be silent!
เราอ่ะ หืม
Move out quickly!
หัดฉลาดนะเฮามาไปไม่ต้องสนใจเอาเข้าก่อน นี่โดนตะลอมตะลอมฮะตะลอมคือ ไปเข้าไปเลยทุกคนวัลลอันนี้ก็เข้าไปอีกนะวัลลอันนี้มันอยู่นี่ไหนเอ้ยโอ้โหโดนยิงธนูธนูตอด อู้มันแรงเกินแรงเกินไปเปล่า เอาเข้าไปเลยจ้า คือไงคือม้าคือม้าเป็นเอ้ยม้าตัว skill โอ้โห ไม่ไม่เกี่ยวดีกว่า อุ้ยม้าหายไปเลย โอ้โหม้า มัน กากขนาดนี้ <laughs> อยู่เนี่ยม้าโคตรกากเลยอยู่คน โอ้โหม้ากากเกิน ไม่ทันทำอะไรเลยแม่งหนีละ ไม่เป็นไรเข้ากันเข้าไปก่อน โอเคธนูต่อเลยนะไอ้นี่ โอ้ตกม้าก็ ไม่บอก
You cannot seriously think you have a chance.
ตกน้ำไม่ ไหลตกม้าไม่ไหมอันนี้เข้าไปเลยครับทุกคนเข้ามาตี ไว้นะ
Please stop! You're humiliating yourself!
กดหยุด กำลังทำให้ตัวเองหน้าขันนะพูดอะไรเนี่ย ฮะมันข่มเหรอฮะข่มเหรอวันนี้นี่ข่มเหรอ ฮะ แอบข่มอารมณ์น้อยใจใช่ไหม ไอ้ม้ากูไปไหนแล้วเนี่ย เอาล่ะเฮียเฮียก็ทำอะไรให้เป็นประโยชน์หน่อยนะเฮีย ฝั่งนู้นไม่มีอะไรเลยเอาแกคำนี้แก ไม่มีเลย
Move! Move, move!
โอ้โหโจโฉ
Flee the battlefield!
สังหารทิ้งเนี่ยเล่นอย่างนี้คุณทำอย่างนี้โจโฉจะเอาคุณไว้ได้ไงคุณทำภารกิจพลาดเนี่ยฮึอืมอย่าพลาดให้โจโฉเห็นนะ เราจะเป็นโจโฉเหมือนชีวิตจริงครับถ้าคุณแบบ ทำไม่โดนใจคุณก็ อะไรเนี่ย เฮ้ยคือว่าอะไรมันโดนอะไรอยากรู้ ฮึ damage อันเดอร์พิไซคือ
Take heed, warriors!
คืออะไรก่อนฮึ เฮ้ยมันไม่ใช่จิ๋วเนี่ย คนมั่ว
The time has come!
เฮ้ยมันไม่น่าอะไรมันอะไรกันขนาดนั้นดูดิ ชาวบ้านบอก what are you doing this เฮ้ย
For the cause!
ที่มันไม่ใช่หรือมันตกตกใจกลัวอะไรคือมันน่ากลัวนั่นเลยพวกผ้าเหลืองเนี่ย
The enemy general falls!
มันโกงคนเจ้าพวกผ้าเหลืองเวอร์ชันกลัวคน โดนโกงโดนพวกผ้าเหลืองกลัวกลัวกันได้ไงเนี่ยฮึโอ้เราเข้าไปยังไงเนี่ยได้ได้ จัดให้มาเดี๋ยวใส่ skill โอ้ย
Show no mercy!
ไม่ไม่รอดหรอกจริง ไม่รอดหรอกสภาพนี้เอาอะไรไปรอด
Prepare!
คือมันเฮ้ยมันไม่ได้ดิมันมันแตกหมดไม่ได้นะคือ โอ้โหแล้วเดินย่องด้วยอ่ามามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาลุมเร็ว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 กด skill แล้วมาไอ้พวกเวร
How many have you killed?
เข้ามารับอันนี้ฉันหน่อย สิ
Not enough, I think.
เฮ้ย
Is that your best?
หุยรับเสร็จโอ้โหแป๊บขับใจเฮ้ยสู้ได้นี่หว่าอย่างงี้เหรอนั่นหัวหน้าผี
Come on! Try harder!
Look!
ไป แล้ว
The enemy run! Craven.
โอ้ยมันช่างเกินกว่าที่คิดไว้นะ อ่ะโอเคอยู่ได้ละอ่ะพวกคุณก็เข้ามาซะเราอุตส่าห์ ทำไว้ดีละยึดเมืองกลางได้แล้วนะ เนี่ยยึดกลางได้ละ ยึดได้ยังวะยึดได้แล้ว Caption Point ยึดกลางก็ ลุยไปเลยทุกคนไม่ต้องกลัว อะไรทั้งนั้นอ่ะ นะ นี่ยึดใช้ skill ด้วยนี่ชาร์จแม่งเลยแรงอุ้ยโคตรแรงเลย ชาร์จแรงจัด เสียงไปอะไรอ่ะ อื้อเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปตีมัน เอามาเลยทุกคน เอาละเข้าทูเข้าไปตรงนี้ตรงนี้เออลึกๆเออแล้ว skill skill ไปเลยลูกพ่อ เอาทู อยู่ไหนเนี่ย
To attention!
อุ้ย
Go, go, go!
อุ้ย
Fight!
อุ้ย อายาอายา
Ready! Make haste!
อายาก็แตกหมดเลยฝั่งนั้นน่ะแตกหมดเลย
The enemy warriors are running!
วิอะไรอ่ะเฮ้ยมันยึดคืนยึดคืนไม่เป็นไร ชนไปชนไปอันนี้อันนี้มีรันแล้ว เดี๋ยวแค่นี้แหละเข้าไปเลย เอาดิมานัวๆกันมานัวๆมานัวมา เออนัวมาเออมาดิ มันจะยึดเมืองกลางได้แล้วดิจะยึดคืนเหรอให้มันยึดมันเข้าไปให้มันเข้าไป
The enemy unit flees!
เออ
What cowards!
what coward ไปอ่ะขึ้นไปขึ้นไปมันจะยึดจะยึดกลับกันกลับกัน อืม ชาร์จเข้าไป ชาร์จเข้าไปเออ เข้าไปเออเขาจึงว่าตุ้ม skill เลย ตุ้มเขาให้
The enemy warriors are running!
แหลกบอกเลย
Ha!
ตุ้มไม่อ่ะกดไม่ติดหรือไงวะ ถอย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 โอ้ยมันกลัวแล้วโอ้ยหนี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 กันเอาด้วย แถวอ้วนขยันท่านต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะเข้าใจไหม ท่านต้องทำอะไรแล้วมันไปเร็วเข้าไปเร็ว มันโอ้โหหนีไปเลยซะเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหหิวหรือหิว หิวนี่ว่าลุมลุมลุม เออยึดคืนไปแล้วยึดคืนไปช่างมันยึดคืนช่างมัน ยึดคืนช่างมันยึดคืนช่างมันเออยึดคืนช่างมัน ไปคืนไปเลยเข้าเข้ายึดใหม่ ฮ่าฮ่า อันนี้ล่อไป สรุปแล้ว สรุปแล้วเขาทูแบกถ้าเขาทูสิ้นเรียบร้อยนะบอกเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลยจ้า ไอเนี่ยถอยมานี่เออไม่ต้องมายุ่งกับเขามากมายหรอกเลือดจะหมดละใครจะบอกว่าตกมาไปแล้วน่ะ ไม่เป็นไรลุยยาเอาแตกสิ้นอย่างรวดเร็ว เออตีไป กิวไปตึ้ม เออไม่โดนดีเฮ้ยโดนโดนโดน เออหนีเหมือนกันฝั่งนู้นก็หนีเหมือนกัน อีแล้ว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 เออ โอเคตีกันตีกันฮึบ
The enemy unit flees! Ha! What cowards!
โอ้ยเรียบร้อย ยอมแพ้ไหมเนี่ยเฮ้ย ท่าน ท่านหนอมาช่วยก่อน เพื่อ อืม หนีไปไหน เข้ามาทำไม นี่ไง เฮือ อุ้ย เอาดิเฮ้ยยอมมาแล้วยอมมาแล้ว เย้ แม่งเกือบแพ้ <laughs> ม้าแม่งเสียแบบหายเลยทุกคน อู้
Victory was just.
โอเคดูดิเอาสิ้นไปสองนะฮะยึด
I am more myself than ever.
เรียบร้อย บอกเลยว่าโอ้โหอ้วนแบกนะน้องอ้วนน่ะน้องอ้วนของเราแบก กับเข้าทูสองตัวเลย ไอเนี้ยอะไรเนี่ยโอ้ ไม่ได้ช่วยเลย ไม่เป็นไรนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยว
Point forwards as one.
ใส่นิสัยไปนี่ ไป คุณนิสัยแบบอันนี้หน่อยไปอะไรก็ได้อ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะมาเนี้ย โอเคเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับออเดิร์ฟนิ่มๆนะก็
Resist the chaos of change.
อยากจะเล่น Total War นะครับ สามก๊กนะฮะก็อยากจะเล่นให้ได้บ่อยๆนะเออส่วนตัวแล้วชอบนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าหวังว่าจะติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ